วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่อาจจะฟังดูสวนทางกับกระแสหลักสักหน่อยนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของ Vision Board หรือว่าการสร้างภาพฝันในอนาคตที่เราต้องการกันมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พยายามแล้วพยายามอีก แต่ก็ยังมองไม่เห็นภาพฝันของตัวเองอย่างชัดเจน ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ ยังรู้สึกเคว้งคว้างกับคำถามที่ว่าชีวิตเราต้องการอะไร เราชอบอะไร เราอยากได้อะไรวันนี้นะคะ เดียมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถจะช่วยคุณได้ค่ะ เครื่องมือที่ว่านี้อาจจะทำให้คุณค้นพบเส้นทางของตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือ anti vision ค่ะ คำนี้นะคะ ก็พอดีเดียไปได้ยินมาจากยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะคะ หลายคนเขาพูดกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เราอยากจะหาอะไรที่เราชอบเนี่ย บางทีเรานึกไม่ออก แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องที่เราไม่ชอบเนี่ย เราคิดขึ้นมาได้แบบไวมากเลยชื่อมันอาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะคะว่า anti vision เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าถ้า vision เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากเป็นอยากมีอยากทำ anti vision ก็คือสิ่งที่เราไม่อยากมีไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากเป็นค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละ หลายครั้งในชีวิตจริงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราเนี่ยทนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราอึดอัดกับสิ่งนี้เราก็เลยเลิกทำเราไม่ไหวแล้วกับสิ่งนี้เราก็เลยเปลี่ยนแปลง เช่นแบบเรารู้สึกว่าเราอ้วนไม่ไหวแล้ว อีกนิดนึงเราจะเป็นโรคแล้ว เราถึงลุกขึ้นมาลดน้ำหนัก หรือเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจไม่ไหวแล้วชีวิตไม่ไปทางไหนเลย เราก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนขยัน หรือเรารู้สึกว่าตอนนี้เงินไม่พอใช้เลย เราก็เปลี่ยนตัวเองมาหาอะไรทำเพิ่ม การเปลี่ยนแปลงบางทีมันมาจากสิ่งที่เราทนไม่ได้ เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าหากว่าเราจะรู้สึกว่าเราเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบชัดเจนกว่าสิ่งที่เราชอบค่ะ ตอนที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนงานนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศการทำงานเนี่ยมันรู้สึกแย่มากๆเลยจริงไหม อย่างตัวเดียเองนะคะ ตอนที่เดียลาออกจากงานที่นึงนะคะ เดียไปทำกับเขาได้แค่เดือนเดียวเองเพราะว่าเดียรู้สึกอึดอัดกับสภาพแวดล้อมของการทำงานค่ะ มันเป็นการไปทำงานที่เราไม่สามารถรู้สึกคุ้นเคยกับเพื่อนคนไหนได้เลย ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในชีวิตการทำงานของเดียมาก่อน เดียก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันไม่ใช่จริงๆอ่ะ เราอยู่ไม่ได้จริงๆ ก็เป็นการไปทำงานที่สั้นที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แค่เดือนเดียวหรือการที่ใครสักคนนะคะ ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขเลย มันมีแต่ความไม่สบายใจ เราจะต้องเสียใจหรือว่าเราจะต้องรอในสิ่งที่เราไม่แน่นอน ความเบื่อหน่ายแบบนี้ล่ะค่ะ มันทำให้เราตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแผนที่ชีวิตที่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบางทีเราเริ่มจากสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้นะ เพราะว่าพอเรารู้ว่าอะไรที่เราไม่ชอบอะค่ะ เราจะสามารถชัดเจนกับสิ่งที่เราชอบมากขึ้น ย้อนกลับไปที่เรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะจบความสัมพันธ์แบบโอเคเรารู้แล้วว่าเราคบกับคนแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะค่ะ อะไรบ้างที่มันจะเป็นเกณฑ์ว่าถ้ามาแบบนี้ไม่ได้แน่นอน หรือว่าถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้าเราไปเจอที่ทำงานที่มีสภาพแวดล้อมแบบนี้ เนี่ยแหละมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ตัดสินใจตั้งแต่ตอนที่ผ่านด่านเรื่องของสัมภาษณ์แล้วก็ได้ และเนี่ยค่ะ คือประโยชน์ของการเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบอย่างชัดเจนค่ะ มนุษย์เรานะคะมีกลไกการเอาตัวรอดที่น่าสนใจค่ะ สมองของเราเนี่ยมันจะจดจำความเจ็บปวด หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงได้ดีเป็นพิเศษ มันจำได้ดีกว่าการจดจำความสุขอีกนะคะ ลองนึกถึงตอนที่เราเคยไปจับอันนี้แล้วมันเกิดไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ เราจะจำได้ทันทีเลยว่าคราวหน้านะ ถ้าหากว่าเรามือแห้งมากนะ เวลาที่เราจะไปจับรถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเปิดประตูรถเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำให้มือเราเปียกนิดนึงก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่โดนไฟฟ้าสถิตช็อตอีกหรือกระทั่งมื้ออาหารอร่อยๆ เมื่อ 2-3 เดือนก่อน เราอาจจะจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมด เนี่ยค่ะ คือเหตุผลว่าทำไม anti vision น่ะจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการกระตุ้นให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ แล้วเราจะมาเริ่มต้นสร้าง anti vision ได้ยังไง ไม่ยากเลยค่ะ ก็มี 3 คำถามนะคะ ที่ให้ทุกคนเนี่ยลองถามตัวเองดูค่ะ อาจจะหากระดาษปากกานะคะ มาจดแนะนำว่าการทำ anti vision ค่ะ ให้ใช้กระดาษกับปากกาเนี่ยมันจะ work มาก เพราะเราจะได้ขีดเขียนแล้วก็ฆ่าออกนะคะ ลองหยิบกระดาษกับปากกามาเลยค่ะ แล้วก็ลองจดไปพร้อมๆกันก็ได้ คำถามที่1นะคะ เราไม่อยากรู้สึกยังไงในชีวิตประจำวันของเรา ให้ลองสังเกตความรู้สึกตัวเองในแต่ละวันค่ะ ว่ามันมีความรู้สึกไหนที่ทำให้เราอึดอัด เราเครียด เราเบื่อ หรือหมดพลังงานอยู่บ่อยๆ ลองเขียนสิ่งนั้นออกมาให้ชัดเจนเช่นบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่อยากรู้สึกไร้ค่า ไม่อยากรู้สึกติดกับดักในสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่อยากรู้สึกโดดเดี่ยว คำถามถัดมานะคะ คำถามที่2 งานแบบไหนที่ทำให้เราหมดแรง หรือไม่อยากทำเลย ลองนึกถึงลักษณะของงานหรือกิจกรรมที่แค่คิดก็เหนื่อยใจแล้วไม่อยากทำแล้ว อย่างถ้าเป็นเดียเองนะคะ เดียก็จะตอบเลยว่างานที่จะต้องดีลกับคนเยอะๆ เจอกับคนเยอะๆงานที่จะต้องทำอะไรซ้ำไปซ้ำมาทั้งวันนะคะ ไม่มีอะไรท้าทาย หรือบางคนอาจจะไม่ชอบงานที่มันจะต้องไปรับผิดชอบคนอื่นตลอดเวลา ข้อ3นะคะ สภาพแวดล้อมแบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุด สภาพแวดล้อมอาจจะเป็นที่บ้านที่ทำงานผู้คนรอบข้างนะคะ มันจะมีผลต่อความรู้สึกของเราอย่างมาก ลองระบุสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่เป็นตัวเอง หรือรู้สึกแย่ที่สุดออกมาก็ได้ค่ะบางคนอาจจะบอกว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ชอบเลยคือการที่มีคนมานั่งนินทาให้ได้ยินตลอดเวลา หรือสภาพแวดล้อมของการทำงานที่มันกดดันแล้วก็แข่งขันสูงเกินไป หรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับใครไม่ได้เลย ตรงนี้มันมีแต่ที่ที่แบบเราไม่สามารถไว้วางใจใครได้เลยแบบนี้ค่ะ อาจจะใช้3คำถามนี้ค่ะกับในหมวดหมู่ต่างๆ ในแต่ละด้านของชีวิตนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ การเงิน ความสัมพันธ์ การงานนะคะ ในมิติต่างๆในชีวิตเรานะ เราลองเขียนออกมานะคะ ว่าอะไรที่เราไม่ชอบ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เราไม่อยากเห็นมันอีกเลยนะคะ แล้วก็อาจจะลองถามตัวเองเพิ่มขึ้นไปก็ได้ค่ะว่า แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนมันตอนนี้เลยอะค่ะอีก1ปี อีก5ปี อีก10ปีเนี่ย ชีวิตเรามันจะไปอยู่ตรงจุดไหน หลายคนอาจจะคิดว่าการจดแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรายิ่งหดหู่ หรือว่าแย่ลง หรือว่าไปโฟกัสที่การคิดลบหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงว่าให้เราเห็นก่อนว่าเราเนี่ยไม่ชอบอะไร ไม่อยากได้อะไร เพื่อที่จะช่วยให้ภาพของสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันค่อยๆชัดเจนขึ้นมาโดยธรรมชาติค่ะ อย่างเช่นเราไม่ชอบคนโกหกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชอบก็คือคนที่สามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมา เรารู้แต่ว่าแบบเนี้ยมันน่าจะใช่ แต่บางทีเราหาคำจำกัดความไม่ได้ มันเลยต้องย้อนกลับไปว่าทำไมเราถึงต้องมาทำแบบฝึกหัดเรื่องของ anti vision ค่ะ ให้ลองนึกถึงการเดินในเขาวงกตดูนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่ไหนเลยอ่ะ การเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะทำให้เราวนกลับมาที่เดิม แต่ถ้าเรารู้ว่าทางไหนที่มันเป็นทางตันนะคะ เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นได้ และเราก็จะค่อยๆพบเส้นทางที่ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ anti vision นะคะ มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน มันทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์ กรองการตัดสินใจต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา เช่นถ้า anti vision ของเราคือไม่อยากรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการเดินทางไปทำงานทุกวัน เราก็จะเริ่มมองหางานที่ใกล้บ้านมากขึ้น หรือถ้า anti vision ของเราเนี่ยคือเราไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความก้าวหน้าเลยเราก็อาจจะเริ่มมองหาคอร์สเรียนหรือกิจกรรมที่มันช่วยพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ การทำ anti vision นะคะ ถ้าทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ก็อาจจะมี framework ง่ายๆนะคะ 3 ขั้นตอนมาลองเอาไปใช้ดูก็ได้ค่ะว่าเราจะเขียนยังไงให้ anti vision ของเราเนี่ยมันชัดเจน 1 เลยก็คือเขียนให้เคลียร์ค่ะ อย่างที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ คือเขียนออกมาให้ชัดเจนที่สุดว่าเราไม่ชอบอะไร เราไม่อยากได้อะไร และถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นยังไงกับชีวิตของเราในอีก1ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้าค่ะ 2 คือให้เราลองกลับมาตรวจสอบหรือว่าเช็คอินความรู้สึกของเราค่ะ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย anti vision นะมันไม่ใช่สิ่งที่เขียนแล้วก็ทิ้งไป แต่เราควรจะกลับมาตรวจสอบความรู้สึกของเรากับรายการพวกนี้ค่ะ อย่างสม่ำเสมอ อาจจะกลับมาดูทุกๆเดือนก็ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่เราเขียนไปเนี้ย ทุกวันนี้เรายังไม่ชอบอยู่ไหม หรือเราเริ่มโอเคแล้ว เราเริ่มจะปรับมันได้แล้ว ในเมื่อมันเปลี่ยนไม่ได้ เราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนมันยังไงจริงๆ เพราะมันเหนือความควบคุมของเรา เราสามารถปรับบางอย่างในตัวเราให้มันพอจะเข้ากับสิ่งนี้ได้ หรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราก็ลองสำรวจดูค่ะ ถัดมานะคะ คือการปรับเปลี่ยนทิศทางค่ะ พอเราเช็คอินความรู้สึกของเราแล้วว่าเรากำลังเริ่มเดินไปในทิศทางที่มันเข้าใกล้ anti vision หรือเราเริ่มรู้สึกแย่ลงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน เมื่อกี้เราพูดถึงว่าโอเค มันมีบางเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วเราก็เริ่มปรับตัวเพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจมันได้มากขึ้นแต่มันจะมีบางอันค่ะที่ไม่ว่ายังไงอะต่อให้เราควบคุมไม่ได้ แล้วเราก็ไม่อยากได้มันด้วย เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนทิศทางของชีวิตเราค่ะ อาจจะหมายถึงการตัดสินใจใหม่ การปฏิเสธบางอย่าง หรือว่าการลองทำอะไรที่แตกต่างออกไป เพื่อไม่ให้ไอ้เจ้า anti vision ที่เราไม่อยากให้มันอยู่ในชีวิตเนี้ยมันยังคงอยู่ต่อไปนะคะ ชีวิตเราอะค่ะ บางทีนะคะ มันอาจจะเริ่มต้นที่แค่การกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะพอเราปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ต้องการได้แล้วนะคะ เราก็จะกล้าที่จะก้าวออกจากสิ่งที่เราทนไม่ได้ แล้วมันก็จะนำไปสู่การมองเห็นภาพของสิ่งที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยชัดเจนมากขึ้น เช่นบางคนบอกว่าเราไม่อยากเป็นคนที่เกษียณไปแบบไม่มีเงินเก็บ นั่นแปลว่าสิ่งที่เราทำในทุกวันนี้มันกำลังพาเราไปใน anti vision นั้นหรือเปล่า ถ้ามันยังใช่อยู่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือเราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของการวางแผนการเงินของเรานับตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกลายเป็นคนที่เกษียณไปแล้วไม่มีเงินเก็บแบบที่เราไม่อยากได้ค่ะ Anti Vision นะคะ มันจะไม่ได้ให้ภาพฝันที่สวยหรูตั้งแต่แรก แต่มันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราช่วยหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ไม่ใช่ แล้วพาเราไปเจอเส้นทางที่ใช่ได้ในที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังตอบไม่ได้นะคะ ว่าตัวเองชอบอะไรอยากได้อะไร เพราะฉะนั้นก็เลยชวนให้ลองมาเขียนในสิ่งที่เราไม่อยากได้ออกมาก่อน การค้นหาตัวเองในครั้งนี้นะคะ มันจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยชัดเจนขึ้น ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ออกไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วคอมเมนต์มาคุยกันนะคะว่าชอบอะไรได้ประโยชน์อะไร หรือว่าถ้าหากต้องการสนับสนุนเป็นพิเศษก็สามารถสมัคร Membership นะคะ หรือว่ากด Super Thanks ได้ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ